สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการเลือกซื้อและก็เลือกตัดสินใจในการที่เราจะทำการเปลี่ยนปัดน้ำฝนนะครับ เมื่อเราพูดถึงนะครับ ใบปัดน้ำฝนหรือว่าการปัดน้ำฝนของรถยนต์เราเนี่ยนะครับ วิธีการเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้ยากเลยนะครับ ทุกท่านนะ เพราะว่าเวลาที่เราไปซื้อปัดน้ำฝนมาเขาจะแถมชุด ชิด หรือว่าชุดหัวต่อมาให้เราเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ซื้อทีเดียวสามารถใส่ได้ทุกรุ่นทุกค่ายกันเลยนะครับ โดยปกติแล้วรถบางรุ่นอาจจะสวมเข้าไปเฉยๆนะครับ แต่ว่าบางรุ่นนะครับก็ต้องทำการปลดล็อกแบบนี้นะครับปลดล็อก ด้านบนหรือว่าปลดล็อกด้านล่างแล้วครับ แล้วก็ทำการเลื่อนออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลื่อนหน้าหรือว่าเลื่อนหลังนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับสำหรับ การเปลี่ยน ปัดก้านปัดน้ำฝนของรถยนต์นะครับแต่ว่าการเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนนั้นเราต้องระวังด้วยนะครับ หาอะไรมารองกระจกด้วยก็แล้วกันถ้าหากว่า ก้านปัดน้ำฝนนะครับไอ้ก้านใหญ่มันดีดกลับลงไปอาจจะทำให้กระจกรถของเราแตกก็เป็นไปได้นะครับอ่ะนะครับเนี่ยเมื่อเราไปซื้อก้านปัดน้ำฝนมาเขาก็จะแถมหัวข้อต่อที่เป็นพลาสติกที่ผมเอามือเขี่ยเมื่อกี้นะครับเขาก็จะแถมมาให้ครบชุดเลยนะครับ สามารถใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ หัวแปลงหรือว่าหัว DIY นะครับสำหรับการปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับที่เราไปซื้อมานะครับ ในการที่เราเลือกซื้อปัดน้ำฝนนั้นนะครับ ผมมีคำแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ว่าซื้อตัวไหนก็ได้ที่ราคามันถูกที่สุดนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะเอาที่ถูกที่สุดเพราะว่าอย่างน้อยยังไงยังไงก็1ปีนะครับ เราก็จะต้องทำการเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นตะของอนะครับ เราก็ดึงเข้าไปแบบนี้เฉยๆนะครับมันก็จะมีตะขอให้เราอยู่นะครับนี่นะครับ ก็แถมหัวพลาสติกมาให้เราเลยนะครับ ทุกท่านเราสามารถเปลี่ยนได้เองง่าย ๆ เลย ไม่มีอะไรยากนะครับเพื่อนๆแต่การที่เราจะเลือกซื้อก้านปัดน้ำฝนนั้นนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่า รถของเราใช้ก้านปัดน้ำฝนยาวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารถบางรุ่นอาจจะใช้ 16/16 นะครับ บางรุ่น 18/18 บางรุ่น 18/21 นะครับ 19/22 แบบนี้นะครับ ก็คือข้างซ้ายกับข้างขวามันจะยาวไม่เท่ากันนะครับ ในรถแต่ละรุ่นนะครับ แต่ว่าบางรุ่นก็ยาวเท่ากันนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับในรถรุ่นเก่าๆจะอยู่ประมาณ 16 17 18 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เลือกซื้อกันเลยนะครับ ในส่วนของการปัดน้ำฝนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการปัดน้ำฝนไร้โครงสร้างนะครับ ไร้โครงนะครับ ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วข้างในก็ มีเหล็กสปริงนะครับ เป็นโครงสร้างนะครับ เป็นเหล็กสปริงแบนๆเป็นโครงสร้างนะครับ วิธีการเปลี่ยนถ่ายนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ตัวที่ผมเอามือง้างเปิดง้างปิดอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็งัดขึ้นเลยนะครับ งัดขึ้นเลยแล้วเราก็ทำการถอดก้านปัดน้ำฝนออกเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการดึงออกด้านหลังแล้วก็นะครับ การ ดึงออกด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันก็สวมกันไว้เฉยๆนะครับ อาจจะออกแรงสักนิดนึงในขั้นตอนของการถอดนะครับเพื่อนๆนะ ในกรณีที่เป็นโครงสร้างนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไประหว่างนะครับโครงสร้างนะครับทั้งสองแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ข้อดีของข้อเสียนะครับ ตามที่ไปเก็บข้อมูลมานะครับ ในทางทฤษฎีนะในทางทฤษฎีแต่ปฏิบัติก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ้าวนะครับ โครงสร้างทั้งสองแบบนี้มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สำหรับการปัดน้ำฝนนะครับทุกท่านนะ โครงสร้างของการปัดน้ำฝนนะครับ อันที่อยู่ด้านบนนะครับ จะเป็นโครงนะครับ มีจุดยึดหลายจุดนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ย นะครับไอโครงสร้างพวกนี้นะครับ จุดตกของน้ำหนักมันมีเยอะนะยิ่งจุดตกของน้ำหนักเยอะมากเท่าไหร่นะครับ แรงกดนะครับที่กดลงไปพื้นกระจกนะครับ มันก็ยิ่งเยอะนะครับ มันก็ยิ่งทำให้นะครับ หน้าสัมผัสของยางปัดน้ำฝนกับกระจกของเราเนี่ยสัมผัสได้เต็มหน้ามากกว่านะครับทุกท่านนะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ แต่ถ้าเป็นการปัดน้ำฝนแบบไร้โครงนะครับ ถ้าเป็นการปัดน้ำฝนแบบไร้โครงตรงนี้นะครับ มันก็จะมี จุดเด่นแล้วก็จุดด้อยที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ เอาละนะครับในทางทฤษฎีนะครับที่แน่ๆก็คือการปัดน้ำฝนแบบมีโครงสร้างจุดยึดหลายจุดในลักษณะแบบนี้นะครับ แรงกดแรงกระทำที่มีต่อกระจกมันจะมีเยอะกว่า มันจะปัดได้สะอาดกว่านะครับ เพราะว่า หน้าสัมผัสมันลงเต็มหน้านะครับ น้ำหนักกดลงเต็มหน้ากระจกนะครับ มันจะรีดน้ำได้ดีกว่านั่นเองนะครับ เราสังเกตดูได้นะครับว่าจุดตกของน้ำหนักมันมีเยอะ ข้อเสียและก็ข้อดีนะครับ ของปัดน้ำฝนทั้งสองแบบนี้นะครับ ข้อดีก็คือเวลาที่ก้านปัดน้ำฝนมันกดลงแบบนี้นะครับ พอกดลงติดกับกระจกนะครับ มันต่ำกว่านะครับ มันต่ำกว่าแบบชนิดเป็นโครงสร้างนะครับ ชนิดที่เป็นโครงสร้างมันสูงกว่านะครับ เวลาที่มันเจอลมนะครับ ไอตัวที่เป็นโครงสร้างมันมักจะเหินลมนะครับ ส่วนไอตัวที่ไร้โครงมันจะหลบลมได้ดีกว่า แต่นะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าหากว่ามันต่ำลงไปนะครับ ถ้าหากว่าแรงกดแล้วมันต่ำลงไป มันก็มีผลทำให้ แรงดึงนะครับหรือว่าค่า K ของสปริงมันต่ำลงมันน้อยลงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าการปัดน้ำฝนมันต่ำลงไปนะครับเพื่อนๆตัวที่โครงสร้างมันสูงกว่านะครับ การปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับสปริงมันจะดึงนะครับมันจะแข็งกว่านะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ไปพิจารณาเอาเรื่องของอาการเหินน้ำนะเหินลมนะครับอาการเหินลมของปัดน้ำฝนด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านแต่ทีนี้ไอตัวไร้โครงสร้างเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับถ้าสังเกตดูดีๆเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะมุมโค้งในลักษณะแบบนี้นะครับเวลาที่มันกดลงไปกับพื้นกระจกนั้นรู้สึกว่า หัวกลางท้ายนะครับน้ำหนักมันจะตกอยู่ตรง3จุดเท่านั้นนะครับ มันก็เลยดูเหมือนว่าปัดน้ำฝนไม่สะอาดนะครับเพื่อนๆปัดน้ำออกจากกระจกไม่ดีนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ไม่ได้ไปฟันธงว่าของเขาไม่ดีอันนี้มันขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะครับยี่ห้อที่ดีๆเขาก็ใช้โครงเหล็กแบบดีแรงกดแบบดีคำนวณมาอย่างดีให้มันสัมผัสกันกับพื้นผิวกระจกนะครับแต่ถ้าแบบไม่ดีนะครับน้ำหนักมันก็จะตกตรงหัวกลางท้ายนะครับน้ำหนักมันไม่ได้ตกลงไปทั้งอันนะครับมันไม่ได้ตกลงไปเต็มหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับการปัดน้ำฝนแบบ ไร้โครงนะครับอันนี้ก็ไปเลือกพิจารณายี่ห้อดีๆกันสักนิดนึงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าไอ้ปัดน้ำฝนเนี่ยที่ไม่มีโครงสร้างหรือว่าไร้โครงเนี่ยมันเป็นเหล็กแผ่นสปริงนะครับอยู่ข้างในนะเป็นเหล็กแผ่นสปริงยาวเลยนะครับทีนี้เมื่อเราใช้งานนานไปนะครับไอ้แผ่นเหล็กสปริงพวกนั้นนะครับมันก็จะเกิดอาการล้าอ่อนตัวตามอายุการใช้งานด้วยนะครับยิ่งนานนะครับสปริงมันก็ยิ่งล้านะครับมันก็ยิ่ง ไม่มีแรงกดแล้วลงไปที่พื้นผิวของกระจกนะครับอันนี้ก็คือข้อด้อยของมันนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกไว้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อยี่ห้อที่เขาดีเขาก็ใช้เหล็กอย่างดีนะครับอันนี้ก็ไปเลือกเป็นยี่ห้อยี่ห้อไปนะครับไม่ได้ฟันธงเจาะจงว่ายี่ห้อไหนนะ บอกไว้ก่อนนะครับ เอาละนะครับในเมื่อเราพูดถึงการปัดน้ำฝนแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับเราพูดถึงการเลือกใช้แล้วก็เปลี่ยนการปัดน้ำฝนนะครับเวลาที่เราไปซื้อเขาก็จะแถมชุดหัวต่อเข้ากับก้าน ปัดน้ำฝนที่ตัวรถมาให้นะครับซื้อมาครั้งเดียวสามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่นเลยเขามีหัวแปลงหัวต่อมาให้อยู่แล้วนะครับวิธีการเลือกซื้อก็นะครับวัดความยาวเราต้องรู้ความยาวของรถเราก่อนนะครับทีนี้พอเรารู้ความยาวแล้วเวลาเราไปซื้อนะครับไม่ต้องซื้อแบบแพงหรอกนะครับซื้อแบบถูกๆนะครับปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งไม่ซีเรียสครับอันละร้อยอันละร้อยกว่าบาทหรือสั่งผ่านแอปนะครับอันนึงไม่ถึงร้อยนะครับก็พิจารณาเอานะครับคำแนะนำก็คือ ให้เปลี่ยนทุกๆ1ปีนั่นแหละนะครับ1ชุด1ปี100บาทก็คุ้มค่าแล้วนะครับทุกท่านนะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากใช้นานๆนะครับ ซื้อครั้งเดียวอยากใช้นานๆก็คือฉีดน้ำใส่กระจกแล้วก็ปัดเล่นอยู่บ่อยๆนะครับ ทุกๆอาทิตย์เลยได้ยิ่งดีนะครับ มันจะทำให้ยืดอายุการใช้งานของก้านปัดน้ำฝนออกไปนะครับ ทุกท่าน โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปยกออกจากกระจกให้สปริงมันล้าแต่อย่างใดนะครับ เอานะครับในคลิปนี้ก็เล่ามาจนถึงท้ายคลิปแล้วในคลิปหน้าผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปลี่ยนทั้งโครงสร้าง เพราะว่าผมเห็นว่าเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่นะครับ ว่าในแอปมีขายเส้นละ 10 บาทนะครับสำหรับยางปัดน้ำฝนนะครับ ในคลิปหน้าผมจะสอนวิธีในการเปลี่ยนนะครับยางปัดน้ำฝนด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปจอดข้างทาง ไม่ต้องไปซื้ออันละ 50-60 บาทนะ เราสั่งมาเปลี่ยนเองได้ แค่อันละ 10 กว่าบาทแค่นั้นเองพบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ